เครื่องนี้มันจะอยู่ที่หน้าตู้รพสตนะคะ มันจะมีกุญแจ กุญแจก็แขวนอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่ามันกรณีฉุกเฉินจริงๆ ถ้าเกิดว่าแบบปั๊มอยู่อย่างเงี้ย ให้อีกคน คนที่ช่วยอ่ะ ให้อีกคนนึงเอาขับรถมาเอาเครื่องนี้ได้ หนูไม่แน่ใจว่าอบตมีหรือเปล่า เทศบาลมีหรือเปล่า แต่ว่าที่หน้าอนามัยมี อบตมีไหม ข้างในมันจะเป็นเครื่องแบบนี้นะคะเนาะ เครื่องช็อตเนาะ วิธีการใช้นะคะ เปิดแผ่นแพดขึ้นมา เขาเรียกว่าแผ่นแพดเนาะ แผ่นแพดจะมีอยู่สองแผ่นนะคะ แผ่นแพดคือมีสองแผ่น หนึ่งแผ่นจะติดข้างบน ข้างบนตรงนี้ อันนี้แกะไม่ได้ ถ้าแกะนี่คือเสียเลยนะคะ แผ่นนี้แปะตรงนี้ อีกแผ่นหนึ่งจะแปะตรงนี้นะคะ นี่ตามรูป ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจให้ดูที่รูป ดูที่รูปได้
อ๋อ นี่มันมีแผ่นข้าง
อันที่หนึ่ง กดปุ่มสวิตช์
ถอดเสื้อผ้าที่ปิดคลุมบริเวณหน้าอกของผู้ป่วยออก
ถอดเสื้อผ้าออกนะคะ
ลอกแผ่นแพดสีขาวออกจากตลับพลาสติกสีเทา ติดแผ่นแพดบนผิวหนังให้ถูกต้องตามรูปที่แสดง ถอดเสื้อผ้าที่ปิดคลุมบริเวณหน้าอกของผู้ป่วยออก ลอกแผ่นแพดสีขาวออกจากตลับพลาสติกสีเทา
พอติด
แผ่นแพดบนผิวหนังให้ถูกต้องตามรูปที่แสดง พิจารณาตามรูปบนแผ่นแพดสีขาว ลอกแผ่นแพดสีขาวหนึ่งแผ่นออกจากตลับสีเทา ติดแผ่นแพดตามตำแหน่งที่แสดงในรูป กดลงบนผิวหนังให้แน่น
เขาจะบอกวิธีหมดนะคะ เครื่องนี้เนาะ
เมื่อติดแผ่นแพดอันแรกแล้ว ให้ลอกแผ่นแพดอันที่สอง
มันจะช้าหน่อยเครื่องนี้เนาะ
ตามตำแหน่งที่แสดงในรูป กดลงบนผิวหนังให้แน่น
มันมีวิธีบอกนะ
ลอกแผ่นแพดสีขาวหนึ่งแผ่นออกจากตลับสีเทา
พอติดแล้วเนาะ ติด
ตามตำแหน่งที่แสดงในรูป
ตรงนี้ชายโครง ตัวชายโครงตรงนี้กับ
กดลงบนผิวหนังให้แน่น
ซี่โครงตรงนี้ ติดสองอัน เสร็จแล้วมันจะบอกว่า ทุกคนถอยห่างจากตัวผู้ป่วย ห้ามจับตัวผู้ป่วยเด็ดขาดนะคะ
ติดแผ่นแพด
ทุกคนห่างจากตัวผู้ป่วย
ตามตำแหน่งที่แสดงในรูป
ให้กดปุ่มที่สาม
กดลงบนผิวหนังให้แน่น
กดปุ่มที่สามคือปุ่มกระตุก กระตุกหัวใจนะคะ เครื่องมันก็จะกระตุกอีก
สีขาวหนึ่งแผ่นออกจากตลับสีเทา
เสร็จแล้ว
ติดแผ่นแพดตามตำแหน่งที่แสดงในรูป กดลงบนผิวหนังให้แน่น
อ่ะพอโอ้ย พอละสู พอแล้ว เออเสร็จแล้ว พอ
เมื่อติดแผ่นแพดอันแรกแล้ว
กระตุก
ให้ลอกแผ่นแพดอันที่สองติดแผ่นแพด
เอาไม่ปิดละ เอาไม่ปิดละ
ตามตำแหน่งที่แสดงในรูป